งานศิลปะประดิษฐ์จากดิน ประวัติความเป็นมา การผลิตเครื่องแขวนไทยด้วยดินเป็นการอนุรักษ์สืบสานงานศิลป์ที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยยังคงรูปแบบรูปทรงลวดลายลีลาเดิมไว้ แต่ปรับเปลี่ยนเป็นวัสดุที่ใช้เพื่อให้มีความคงทนถาวร เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญาบรรพชน จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ เป็นงานอนุรักษ์สืบสานงานศิลปวัฒนธรรมไทย เป็นงานที่ได้รับการจดแจ้งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย จากกรมศิลป์ทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์แล้ว ปี 2547 สถานที่จำหน่ายที่อยู่ 91 ตำบลพระประโทน อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม 010070835 กระบวนขั้นตอนการผลิตต้นฉบับ จัดทำโครงด้วนไม้หรือโลหะที่มีน้ำหนักเบา หุ้มไม้ด้วยผ้าสี เพื่อใช้เป็นตัวแกนสำหรับเย็บร้อยด้ายกับตัวลาย ซึ่งเป็นดอกไม้ตามรูปแบบ ประดับตกแต่งด้วยเฟื่องระย้า ทัดหู อุบะ เป็นต้น อุปกรณ์ประยุกต์ ดินปั้นโมเดล ดินปั้นตุ๊กตา สีเคลือบ น้ำยาทาเล็บ พวงกุญแจ ไม้จิ้มฟัน กระบวนขั้นตอนการผลิตตัวอย่าง 1. การปั้นดินเป็นรูปผลไม้ 2. เจาะรูด้านบน ทำสีเคลือบให้สวยงาม 3. รอสีแห้ง นำไปใส่พวงกุญแจให้สวยงาม 4. ประดับกระเป๋า ตกแต่งประดับบ้าน กระบวนการขั้นตอนการผลิตประยุกต์ เป็นการออกแบบตัวชิ้นงานการประดิษฐ์จากดินค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ